ขายของไปยัง เป็นไร <laughs> เลิกขายแรกแล้วก็ซื้อมาราคาถูก
เออใช่แล้ว
<laughs>
จิตไม่งงมากเลยโง่
ไอ้เหี้ยคิดเหมือนกูเลยไม่เหมือนลุยจีเลย เออค้างไว้ เฮ้ย
ในตีหน้าจอเลย
อะไรก็แค่ตีนิดๆหน่อยๆสองร้อย
อะไรเนี่ย
ไปหาของ ไอ้เหี้ยรูรูมดนี่คือเหี้ยอะไรวะ ตีไม่ได้ด้วย
มันไม่สนุกมันมันเก็บของมาแล้วไง
อ่ะแล้วมันคือเหี้ยอะไรวะ
มันเป็นไม่รู้ว่าพอกดแล้วมัน drop ของอะ
What the fuck รูมดชัดๆกูดูยังไงมันก็เหมือนรังมดให้กลับเลยก็ได้
จำยก
เดี๋ยวฉันจะไปขโมยไข่จระเข้
คืออะไรอะ
มันมีไข่จระเข้
ฉันจะต้องไป
กลับกลับบ้านยังไงกลับไอ้เหี้ยลิฟต์ยัง
อยู่บ้าน
โอเคไปกดปิดลิฟต์ดิ
เปิดหนึ่ง
เรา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 ต้องไปกันแล้ว
ว่ามัน
ขอขยายนายดูเงินด้านบนนะ โหแม่งเพิ่มโคตรน้อย โอเคกลายเป็นแปดร้อยเจ็ดสิบแล้ว นี่ไงไอ้ทองทอง อ๋อมันดอกทองมันเป็นแร่ไอ้เหี้ยกูนึกว่ารังมด
เปิดกล่องแล้วมันตุ้มไป
อะไรตู้มวะ
ทีไม่รู้ว่าแม่งตัวอะไรหน้าแดงๆไม่รู้ว่ะ
ไอ้นั่นมันตู้สุ่มแกมบิ้งเว้ยถ้าดวงสวยก็จะได้แบบมึงฮะ
ไม่ใช่สารกระมังนี้มันเป็นเนื้อเน่าอ่ะ โอ้ยอย่าตีให้
อ้าวเหี้ยก็นึกว่าตัวปลอม ไป
ก็ถือของอยู่
ไอ้เหี้ยก็ตัวปลอมมันถือของได้
อืมฉันที่ไม่ได้กดวิ่ง
ก็นั่นแหละกดกดปุ่มดิ
แต่ไงต่อ
โอ้มึงไอ้หนอนปัญญาอ่อน <laughs> กูว่าอะไรไอ้เหี้ย
ฮะ
ไปเดินสำรวจต่อเลยไอ้หนอนเหี้ยนั่นแม่งแดกแม่งแดกอาหารเข้าไปเหี้ยแม่งดูมีราคาจัดๆอะ
เอเดมาของก่อนหรือเปล่า
แม่งโคตรจะสเตนจริง อีกสัตว์จำสเก
จำแก
แม่ง โคตรกระจอกเป็นจำสเกที่ปัญญาอ่อน
แต่ว่าประตูนั้นไม่น่ามีทาง
คิด คิดว่ากูไม่ได้ยินเหรอคิดว่ากูไม่ได้ยินเหรอกูเอาของขยะกลับก็ได้วะ คิดว่ากูไม่ได้ยินเหรอกูกูกูเสียงเดินไม่โคตรน่ากลัวเลยเหี้ย โอ้ย
ปิดประตูใส่หน้ามั้ง
ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้แต่กูว่าถ้าฆ่ามันได้ราคาน่าจะต้องแพงแน่ๆเลยแต่กูไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่ากูจะฆ่ามันได้หรือเปล่า
ด้านซ้ายมันไม่ค่อยดีแล้วไหน
โอ้พ่อมึง จุดเกิดมอนเปล่า เปิดดูดิ
ขอตำรวจผมไม่ทางไม่ให้ไปข้างหน้าเลย
ลองลองเปิดประตูดูมึงลองเปิดประตูดู ไม่โคตรทางเกิดมอนอะไม่โคตรจุดเกิดมอนเลย แมว
New Entity แหละ
เฮ้ยคนคน
เอ้ย
เฮ้ยเฮีย
อ๋อ
แมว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 ลันลันลันเขาเนี่ยกูจุกเลย
แมวน่ากลัวชิบหาย
ไอ้สัตว์เกือบเลย
แม่งเห็นตัวเล็กๆแม่งมาตัวเบ้อเริ่มเลย
โอ้โหให้มันไปบอดเอามาหาพ่อมึงเลย
เป็นบอล ไม่ต้องมาเงี้ยวใส่เลยเลยเลย
กูต้องการยากูต้องการยา กูกูต้องการยา แมวกับกูทีกูเกือบกรีด ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วคันนี้ กูไม่อยู่แล้ว
คือตอนแรกใจก็นึกว่าแมวตัวเล็กๆแม่งจะกระโดดข่วนหน้าแม่งอ้าปากออกมา
ก็กูบอกอยู่กูไม่งั้นไม่งั้นกูจะแพนิคแมว
ต่อโอ้ย ฉันยังไม่อยากได้เอากลับบ้าน
วางวางดิแป๊บนึง สามเก้าบาทจริงเหรอมันเปิดได้เปล่า
เออไก่ไก่ไม้ไก่ไม้ไก่ไม้
ไม่กล่องมันต้องการกุญแจเพื่อเปิด
ลิงโคตรช้า เฮ้ย ตายเราไหม
ก็นึกว่าจะเดินเข้ามาหยุดทำที่ไหนนะเถอะโอ้ว่าแต่ แม่งมาเป็นปลากลัวเลยกูจะตกลงไปตายเนี่ย โอ้มึงไปโดนด้วย ไอ้สัส
เออ
อ้าวเฮียมันยืนได้เหรอทำไมตะกี้กูยืนไม่ได้
ก็ ที่ไหนหรอ คือมันลำ
ได้ ไอ้ โอ้ยมันเดินไม่ได้มันวิ่งได้
โอ้ยจบ
กูต้องรอมันมองเห็นอะไม่งั้นกูไปไม่ได้
ชีวิตอะไรครับ แหม เกี่ยวอะไรเนี่ย อะไรอะ
ไปคนละฝั่งเลย
ทางไม่เหมือนกัน
เฮ้ยกูจะกลับทันลิฟต์ไหมเนี่ยเอ้ยถ้าไม่ทันกูก็โดดลงไปดิ เฮ้ย
ก็โดดแต่ของแต่ตามเลยปะ
ไม่มันมีประตูวาร์ป โย่ what the โอ้โหอ้าวเยียบเก็บไม่ได้
อืม
เอ้ยเยียบตู้จริงหมดเลย โอ้โหโอ้โห รวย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 เอ้ยได้กุญแจได้กุญแจแล้วได้กุญแจไอ้กล่องสมบัติแล้ว
อ๋อมันมีอะไรเลย
กูกูลองใช้กุญแจเปิดนะ
คือแม่
จริง เฮียอะไรอะทำไมมันโง่อย่างวะ ไอ้สัตว์ เฮียอะไรกำลังช่วยกด Merry Christmas วะแต่ฟังอิน Merry Christmas วะ มันเลยคริสต์มาสเป็นชาตินะ กดกดกดที่ซันต้ากดที่ซันต้ากดคุยที่มัน
ไม่ยุไม่คุยด้วยละ
ถ้าถ้าดวงดีก็จะได้ของดี ไก่เกี้ยน ไม่มาหากูแล้วก็ตาย
แซนต้าครับเอา นมไว้ผมนะครับ เอานมไหมครับแซนต้าผมกลัวครับพี่ ซานต้าเอาของขวัญมาให้ขอบคุณครับ
ซานต้าอยู่ไหนอะกูกูอยากได้ของบ้าง
แต่กลัวบ้านเดี๋ยวซานต้า ข้างล่าง ด้านล่างสุด
แป๊บนึงช่วยกูขนของก่อนไอ้
เอ่มฉันเจอตัวนายปลอมอ่ะ
ตัวอะไรอะ
ตัวนายอะตัวปลอม
ช่างมันไหนซานต้าวะ
อยู่นี่อยู่นี่นี่
โย มันให้ปืนกูตาตาโพมึงมันให้ปืนกู เฮ้ยเจอซานต้าเจอซานต้า กูเจียมไฟ เฮ้ยกองกองกองไอสัตว์กองของขวัญ ไม่ได้จะได้บีนแดกได้ด้วยไอ้ขี้แดกแล้วเพิ่มเลือดเย็ดแม่
ไม่ใช่หนอน
อะไร
หนอนเงินเนี่ยมัน
ตีได้ตีได้แต่อย่าไปตีตอนซานต้าไม่งั้นมันจะไม่ได้ของอย่างเลย เฮียอะไรเนี่ยโอ้โหพัฟเฟอร์ฟี เอ้ยคุโร
ว่า
โอเคกูเข้าใจแล้วไอเดินหลังไปหน้ามัน พัฟเฟอร์ฟีแม่งติดเฮียอะไรวะแม่งติด chaotic มันมี chaotic สองแบบ คุโร คุโรมานี่หน่อย <laughs> คุโรมานี่หน่อย
อะไร
<laughs>
เสียเวลาไหม
โอเคจริง ได้มีสูตรทำพิซซ่าด้วยที่ดู
ตอนฉันเปิดก็เลยจะ ไอ้หนู ไอ้หนูเวเนี่ยไอ้หนูเว
เฮ้ยเหี้ย
อะไร
ดูข้างหน้าเอาเองดิ
เออเอาชีวิตเก็บก่อนแล้วกัน ถ้าว่าตัวใหญ่ใช่ไหม
ก็เสียงเดินกูเปิดกูหันไปมองข้างหน้ามันเป็นตัวแดงๆอ่ะ เนี่ยสูตรอาหาร
มองไม่เห็นแม่งผ้าผ้าเป็นคอกูบัง
เฮ้ย เฮ้ยอ่ะพ่อมึง
ฉันว่า เฮ้ย
มันต้องไปข้างๆก่อนน้องมันต้องไปข้างๆก่อน
มองไม่ไม่โดนละ
เฮ้ย
อ้าวฉันโดดแม่งข้ามมาเลยอ่ะ
ด้านด้านนี้แม่งง่ายกว่าง่ายกว่าไอ้ด้านที่เราเยอะเลย
อ้าว แล้วฉันลงมาข้างล่างได้ยังไงฉันอยากรู้ฉันโดดลงเลยแล้วกัน ลงมาใหม่
เฮ้ยสัส เปิดเซฟ มาเดี๋ยวเวลา gaming
ป่วย
โอ้โอ้ โอ้กล่องสมบัติโอเคกูกูได้กล่องสมบัติมาเพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเปิดหน้าลิฟต์ก็ได้
ฉันเนี่ยวางปลาก่อนปลาไม่เกะกะสุดละ ทำไงวะ
เปิดข้างในของมัน drop เข้าไปข้างในกูสังเกตไม่ทัน โอ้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 เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เบเด
เฮ้ยอย่างน้อยก็มี bandage เฮ้ยเหี้ยแม่งเดินถอยหลังไอ้
ระวังระวังระวัง
เหี้ยแม่งเดินถอยหลังไอ้สุด
ไอตัวแดงๆนั่นอีกแล้วเนี่ย
อืม เหี้ยเวลาจะหมด มัน
ตรงไหนอ่ะ
มันจะกลับแล้วอะ
ไม่พอเรา ไม่พอ
มา อ่าไอ้
เอาศพ
วาร์ปกลับ
เอาศพไปขายแล้วเนี่ย
เออแม่งเอ้ยตกมายี่สิบห้าบาทราคารวมแล้วแล้วได้มาเก้าพันสอง โคตรกระจอก ขายทั้งกระเป๋าเก้าพันสอง ทำไมได้แปดพันสามวะไอ้เหี้ยทำไมกูได้แปดพันสาม
เออ มันดูของยังไงวะ
ดูของไงเปิดกระเป๋าไง